กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว สามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ภูเขา อาชีพที่ทั้งสองคนช่วยกันทำเพื่อหาเลี้ยงชีพก็คือการตัดฟืนแล้วนำไปขายในตลาด ผู้ที่รับหน้าที่หลักในการตัดฟืนไปขายก็คือชายผู้เป็นสามี ส่วนภรรยาก็อยู่ช่วยดูแลบ้าน และคอยทำอาหารไปส่งให้สามีของตน สิ่งหนึ่งที่ภรรยามักจะทำอยู่เป็นประจำก็คือ การไปไหว้ศาลเจ้า เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ครอบครัวของตนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้นตามฐานะที่พึงแสวงหาได้ เพราะนางอยากให้สามีลำบากน้อยลง อยู่มาวันหนึ่งชายผู้เป็นสามีฝันว่า มีผู้วิเศษมาบอกให้ไปขุดสมบัติที่เชิงเขา ซึ่งเป็นแหล่งที่เขาไปตัดฟืนอยู่เป็นประจำ เมื่อตื่นขึ้นมาเขาจึงได้เล่าความฝันให้ภรรยาฟัง และเขาเองก็วาดหวังไว้ว่าสิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริง ครั้นฟ้าสาง ชายตัดฟืนจึงได้รีบไปยังสถานที่ดังกล่าวในทันที หลังจากขุดไปได้สักครู่ ชายตัดฟืนก็เจอกับพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่ง เป็นเหมือนกับรูปปั้นพระอรหันต์ทองคำที่เขาเคยรับรู้มาว่ามีอยู่ทั้งหมด 18 องค์ เขาดีใจจนทำอะไรแทบไม่ถูก เพราะในชีวิตไม่เคยโชคดีถึงเพียงนี้ เมื่อตั้งสติได้จึงรีบนำสมบัติกลับไปยังบ้านของตน ทั้งสองสามีภรรยาก็ได้ตกลงกันว่าจะนำพระพุทธรูปทองคำไปขาย ทำให้พวกเขามีเงินเข้าบ้านเป็นจำนวนมาก จากครอบครัวที่ยากจนในอดีตกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน พวกเขาได้ให้ช่างมาสร้างบ้านใหม่จนกระทั่งมีหลังใหญ่โต และตกแต่งให้มีความสวยงามตามแบบที่คิดเอาไว้ เพื่อนบ้านต่างรู้สึกอิจฉาและคิดว่าพวกเขาคงจะมีความสุขมากกว่าครอบครัวอื่นๆ เพราะมีสมบัติที่คนรอบข้างไม่มีกัน ในสายตาของคนทั่วไปมองว่าครอบครัวนี้น่าจะมีความสุข แต่ทว่าชายผู้เป็นสามีกลับมีความทุกข์ทางใจมากขึ้นกว่าแต่ก่อน เขากลายเป็นคนละคนจากเมื่อก่อนที่เคยไปตัดฟืนขาย มีสีหน้าที่ดูเศร้าหมองประหนึ่งว่า ความสุขไม่เคยมาเยือนชีวิตของเขาเลย ภรรยาจึงถามด้วยความเป็นห่วงว่า พี่เป็นอะไรไป ทำไมดูเหมือนคนที่อมทุกข์ยิ่งนัก ทั้งที่ตอนนี้ครอบครัวของเราก็มีสมบัติมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่า พี่น่าจะมีความสุขกว่าแต่ก่อนมิใช่หรือ เมื่อภรรยาต้องการทราบความจริง ชายผู้เป็นสามีจึงได้กล่าวความในใจให้ฟังว่า เหตุที่เป็นทุกข์ก็เพราะพี่เฝ้าครุ่นคิดว่าพระพุทธรูปอรหันต์ทองคำนั้นมีอยู่ทั้งหมด 18 องค์ แล้วที่เหลือจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ พี่จึงอยากจะได้องค์อื่นๆมาไว้ในครอบครอง ครั้นภรรยาได้ฟังความในใจของสามีจบลง เธอถึงกับไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน และเพื่อต้องการให้สามีรู้สึกดีกับสิ่งที่มีอยู่จึงได้กล่าวขึ้นว่า แค่นี้ยังไม่พออีกหรือ พี่จะได้ยินว่าพระพุทธเจ้ามีกี่องค์ก็ช่างเถอะ เท่าที่มีอยู่เราก็น่าจะพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่มีอยู่นี้เราก็มีมากกว่าใครหลายคนด้วยซ้ำไป เราควรจะมีความพอใจและมีความสุขกับสิ่งที่เราได้มานะพี่ นั่นมันเป็นความคิดของเธอ แต่พี่คิดว่าพระพุทธรูปทองคำอีก17องค์ต้องอยู่บริเวณภูเขานั้นเป็นแน่ ด้วยเหตุนี้พี่จึงจะต้องไปขุดให้เจอ แล้วเราก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีมากกว่าที่เคยเป็นอยู่ตอนนี้ แม้ภรรยาจะคัดค้านอย่างไร หรือปลอบประโลมให้เขารู้สึกพอใจกับสมบัติที่ได้ครอบครองอยู่ในตอนนี้ แต่ชายผู้เป็นสามีก็ยังกล่าวยืนยันในความคิดของตนอย่างหนักแน่น โดยไม่ยอมโอนอ่อนต่อคำร้องขอที่ภรรยาอ้อนวอน ชายผู้เชื่อมั่นในความคิดของตน เตรียมอุปกรณ์เพื่อขุดสมบัติ แล้วเดินทางไปยังภูเขาลูกที่เคยขุดพบพระพุทธรูปทองคำ ด้วยความหวังว่าจะสามารถค้นหาสมบัติที่เหลืออยู่ เพื่อนำมาเป็นของกำนัลให้กับชีวิตอีกครั้ง เขาใช้เวลาขุดอยู่นาน จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี แต่ก็ไม่เจอสิ่งที่ต้องการ สุดท้ายกาลเวลาที่ผ่านไปแต่ละขณะก็พลัดพรากความสุขไปจากเขาอย่างสิ้นเชิง คงมีแค่ความอยากที่ไม่มีการควบคุม คอยเผาผลาญให้ชายผู้โลภมากรู้สึกเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา โดยที่ภรรยาก็ทำได้แค่เฝ้ามอง ด้วยความรู้สึกปลงสังเวชต่อการกระทำของสามีของตน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพอใจในความพอดีที่เราสร้างให้เกิดมีในชีวิต เป็นเหมือนเกราะป้องกันไม่ให้ความโลภทำร้ายเราให้เจ็บปวด เพราะความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เป็นดังหนึ่งว่ามีเสื้อผ้าที่อุ่นพอ และสามารถป้องกันความหนาวที่ผ่านเข้ามาปองร้ายได้ เราจึงรู้สึกอบอุ่นเสมอ แม้จะมีลมหนาวพัดผ่านมากระทบตลอดเวลาก็ตาม ความพอใจในความพอดียังเป็นเหมือนวัคซีนป้องกันโรคหิวโหยแห่งความรู้สึก ให้มีที่พักเพื่อหยุดทำความรู้จักตัวเอง และเพื่อให้เราได้มองเห็นความจริงที่จำเป็น ที่เราควรจะอยู่กับมันอย่างคนที่รู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ มิใช่โหยหาและหิวโหย ต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ซึ่งจะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีชีวิตอยู่อย่างสุขง่ายแต่ทุกข์ยาก โดยเหตุนี้เราจึงควรสร้างความพอใจ ในความพอดีให้กลายเป็นมิตรของจิต เพื่อให้เราได้อยู่กับสิ่งเล็กๆ แต่ก็งดงามพอ แล้วความสุขที่ได้สัมผัสด้วยใจ ก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างเรา อย่างผู้ที่เข้าใจในความจริงที่ปรากฏ แม้นั่นอาจจะทำให้เราต้องเดินฝ่าลมหนาวแห่งความอยากที่โหมกระหน่ำเข้ามา แต่ตัวเราก็พร้อมที่จะก้าวผ่าน เพราะเรามีความพอใจในความพอดีเป็นเพื่อนแท้ มาช่วยปลอบขวัญและให้กำลังใจ ในการก้าวเดินไปตลอดทาง